ท้าวเวสสุวรรณฮะ เป็นเจดีย์ เดี๋ยวลุงแดงลืมของฮะ ลืมของในรถ ย้อนกลับไปเอามาแป๊บนึง เนี่ย ตอนนี้บ่ายสองกว่าร้อนมาก อันนี้ในตัวเมืองแม่ริมฮะ วัดป่าดาราภิรมย์นี่ตั้งอยู่ที่หลังที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะครับ เนี่ยที่การอำเภอแม่ริมจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยด้านนี้ แล้วก็อยู่ติดกับพระตำหนักของ เจ้าดารารัศมีฮะ ตรงนี้ฮะเขตพื้นที่ เมื่อก่อนเขตพื้นที่ของวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ย จะเป็น ที่ป่าช้าเก่า จะเป็นที่ป่าช้าเก่า แล้วก็ หลวงปู่มั่นท่านก็ได้ธุดงค์มานะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับได้ธุดงค์มาได้ธุดงค์มา มาพำนักปฏิบัติธรรมณที่จุดนี้ อายุ ก็ เกือบร้อยปีครับวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ย ผมสมมติตัว